โอเคครับน้อง วันนี้เราก็จะมาดูคลิป ข้อสอบเก่าของ General Chemistry แล้วก็โครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตรอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่จะนำมานำเสนอ โจทย์ตัวนี้น่าสนใจนะครับ โจทย์ตัวนี้มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแผนผังวัฏภาคนะครับ แผนผังวัฏภาคนี่ก็คือมันจะอยู่ในบทของแข็งนะครับ ลักษณะกราฟมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะประกอบไปด้วยกราฟแกนตั้งที่เป็นความดันแกนนอนเป็นอุณหภูมินะครับ แล้วกราฟมันก็จะเป็นรูปเขาควายในลักษณะนี้นะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ย โจทย์ก็จะให้รูปกราฟแผนผังวัฏภาคมา ซึ่งรายละเอียดเนี่ยสามารถลงเรียนคอร์สกับพี่ได้นะครับ พี่ก็จะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่าแผนผังวัฏภาคเนี่ยจุดไหนมันคืออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ รับรองว่าน้องจะไม่ติดตรงไหนเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นคลิปตะลุยข้อสอบ พี่ก็จะต้องอธิบายให้น้องเข้าใจแค่คร่าวๆ ซึ่งมันก็ยังไม่หมดนะ อธิบายเฉพาะเนื้อหาที่เอาไปทำข้อสอบข้อนี้ได้นะครับ โจทย์ถามว่าให้แผนผังวัฏภาคของสารตัวหนึ่งก็คือสาร X แล้วก็ให้ตอบคำถามต่างๆนะครับ ทำยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องติ๊กโซนของแผนผังวัฏภาคก่อน แผนผังวัฏภาคเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 โซนนะครับ อันนี้เป็นโซนที่ 1 แล้วกันนะ อันนี้โซนที่ 2 อันนี้โซนที่ 3 นะครับ โดยโซนที่ 1 เนี่ยเป็นโซนที่เรียกว่าเป็น ของแข็ง นะครับโซนที่ 1 ของแข็ง โซนที่ 2 เป็นโซนที่เรียกว่าบริเวณของเหลวนะครับ เดี๋ยวพี่จะอันนี้ให้ดูแล้วกันนะแรงเงาให้ดู ของแข็งนี่ก็เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับโซนนี้นะ ส่วนของเหลว ของเหลวเป็นสีน้ำเงินนะครับของเหลวเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ ส่วนที่ 3 อันนี้เป็นแก๊สนะครับ แก๊สนี่พี่ก็เลเบลด้วยสีแดงแล้วกันนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยโจทย์ถามเราว่า ถ้านำสาร X ไปต้มบนภูเขาเนี่ยสาร X จะมีจุดเดือด สูงหรือต่ำกว่า จุดเดือดปกติ ของ X นะครับ เป็นยังไง อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ เราจะต้องมาดูจุดเดือดปกติของสาร X ก่อน คำว่าจุดเดือดปกติของสาร X เนี่ยนะครับ เราจะโฟกัสที่จุด 1 องศาเป็นอันดับแรกก็คือจุดนี้นะครับ ไม่ใช่ 1 องศา จุดความดัน 1 บรรยากาศนะครับ เพราะว่าตามนิยามเนี่ยจุดเดือดปกติหมายความว่า เป็นจุดที่ ของเหลวนะครับของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สที่ความดัน1บรรยากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลากจาก1บรรยากาศไปนะครับ ชนเส้นที่เป็นสมดุลระหว่างของเหลวกับแก๊สหรือพูดง่ายว่าเป็นเส้นที่ทาบระหว่างของเหลวกับแก๊สเนี่ยตรงจุดเนี้ย ไปชนที่จุดไหน ลากชนมาแกนอุณหภูมิน้องก็จะได้จุดเดือดปกติออกมาของสารตัวนั้นอย่างข้อนี้พี่ลากจาก1บรรยากาศนะครับตรงนี้นะ ลากปั๊บปั๊บปั๊บไป ไปที่สุดด้านล่างปุ๊บเจอที่90เพราะฉะนั้น90นี้ก็คือ จุดเดือด ปกติ ของสาร X นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ กราฟตัวนี้มันอธิบายได้เยอะแยะเลยนะครับแต่ละจุดหมายถึงอะไรเนี่ยไปเรียนในคอร์สหลักกันได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากพี่ต้องการทำคลิปไม่ให้มันเกิน10นาทีนะเพราะฉะนั้นก็จะอธิบายเฉพาะจุดที่จำเป็นเท่านั้น พอเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าจุดเดือดปกติของ x มันคือ90แต่พอเราเอา x เนี่ยไปต้มบนภูเขา สาร x จะมีจุดเดือด ชุดเนี่ยหมายความว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าจุดเดือดปกติของ x ธรรมดานะครับจำไว้เลยนะครับเวลาถ้าน้องขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ย ความดันมันจะต่ำกว่า1 ATM นะครับ ถ้าความดันมันต่ำลงเนี่ย จุดเดือดของสารตัวนั้นก็จะต้องต่ำกว่าปกติด้วยนะครับอย่างข้อนี้ ที่1 ATM เนี่ยมัน90ถ้าเราเอาไปต้มบนยอดเขาเพราะว่ายอดเขามีความดันต่ำกว่าปกติดังนั้นจุดเดือดของ x ก็จะต้องต่ำกว่า90นะครับก็คือตรงนี้เราก็ต้องตอบว่าต่ำกว่า นะครับนี่ตรงนี้นะ ตอบว่าต่ำกว่า นี่โจทย์ประเภทนี้จะชอบออกบ่อยนะครับเพราะว่าการเดือดหมายความว่า เป็นการที่ จุดที่มันเท่ากับความดันบรรยากาศนะครับเป็นอุณหภูมิของสารที่ระเหยได้ที่จุดเท่ากับความดันบรรยากาศเพราะฉะนั้นบนยอดเขาเนี่ยถ้าความดันมันต่ำลงจุดเดือดมันก็จะต้องต่ำตอนนี้เขาบอกว่าถ้าความดัน1 ATM และอุณหภูมิ 45 องศา X จะมีสถานะเป็นอะไร สถานะก็ตอบได้3แบบคือเป็นของแข็งของเหลวและแก๊ส และข้อนี้สถานะมันเป็นอะไรน้องก็ต้องดูว่า ไอ้จุดที่โจทย์ถามเนี่ย มันตกอยู่ในโซนของใครตกอยู่ในโซนของแข็ง ตกอยู่ในโซนของเหลวหรือว่าตกอยู่ในโซนแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้น ตามจุดที่โจทย์ถามเนี่ยโจทย์ถามว่าความดัน1 ATM ก็คือที่จุดนี้ แต่อุณหภูมิ 45 องศา 45 องศานี่ก็คือ ตัวนี้เป็น0นะครับแล้วก็ขึ้นมาถึง150เพราะฉะนั้น45ก็คือต้องอยู่ระหว่างเนี้ยกับตรงเนี้ยตรงนี้มัน90ไง45ก็น่าจะอยู่สักประมาณ ครึ่งหนึ่ง น่าจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราลากนะครับจากจุด 1 ATM เดี๋ยวพี่ให้เป็นคนละสีกันแล้วกันนะ จากจุด 1 ATM ปั๊บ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 สีม่วงนะครับ ไปชนกับที่อุณหภูมิ 45 องศา ตัวนี้คือ 45 องศานะครับ สองเส้นนี้ไปชนกันที่โซนไหนก็คือสารก็จะเป็นสถานะนั้น อย่างข้อนี้ 1 ATM นะครับ 1 ATM ปั๊บกับ 45 องศาปั๊บ มันไปชนอยู่ในโซนที่เป็นของเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเขาไปเลยว่าเป็นของเหลว โจทย์ประเภทนี้พี่ได้อธิบายไว้เยอะแยะเลยนะครับ ในตัวอย่างแนวข้อสอบของพี่ที่อยู่ในคอร์ส General Chem แล้วก็คอร์สเคมีล่วงหน้าม.เกษตร น้องจะเจอโจทย์ประเภทนี้เยอะมากนะครับ ในแบบฝึกหัดของพี่นะครับ ต่อไป ความดันวิกฤตเท่ากับเท่าไหร่ โอ้ง่ายมาก ความดันวิกฤตหมายถึง จุดปลายสุดด้านบนของกราฟนะครับ จุดปลายสุดด้านบนของกราฟก็คือจุดนี้น้องจุด E นี่ป่ะจุดปลายสุดด้านบนของกราฟเลยจุด E ความดันวิกฤตเท่ากับเท่าไหร่น้องก็ลากจากจุด E เนี่ยไปชนแกนความดัน เพราะฉะนั้น เราก็ลากไปชนแกนความดันปั๊บจะเจอที่ 220 นะครับ นี่ เราก็ใส่ไปว่าเป็น 220 นะครับ เพราะว่าจุด E เนี่ยเขาเรียกว่าจุดวิกฤตนะ ถ้าลากไปชนแกนความดัน นะครับ ก็เป็นความดันวิกฤต แต่ถ้าลากมาชนอุณหภูมิ ก็เป็นอุณหภูมิวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยความดันวิกฤตเป็น 220 อุณหภูมิวิกฤตเป็น 150 แต่ข้อนี้ไม่ได้ถามอุณหภูมิวิกฤตนะครับ มันจะถามอยู่ในข้อสอบเก่าๆนะ แล้วก็ในแบบฝึกหัดของพี่นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของโจทย์ข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับแผนผังวัฏภาคนะครับ ซึ่ง อาจจะได้ให้ concept ของน้องให้กับน้องไม่มากก็น้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พี่มีข้อสอบใหม่ๆ เดี๋ยวก็จะมาเฉลยให้ฟังอีกนะครับผม วันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ